ตอนนี้เราอยู่กับ MongRider99 นะครับ มาบ้านพ่อตา ที่หินสีนะครับ มารอบนี้เรามารีวิว มะม่วง พันธุ์โชคอนันต์นี่เป็นไงล่ะพันธุ์โชคอนันต์เห็นแล้ว น้ำลายสอเลยครับ ไม่แรงแพงพังนะครับของนัดหินสีนะครับ ตอนนี้นัดหินสีก็ กำลังสะสมขายต้นกัญชานะครับ ปกติแล้วจะกองตรงนี้ประมาณ 40-50 ต้นเหลืออยู่ไม่ถึง 10 ต้นนะครับ เป็น ร้านอู่ขวัญใจวัยรุ่น นะครับโดยสโลแกนไม่แรงแพงพัง <laughs> นางลง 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 ไม่ค่อยจะเชื่อฟังนะครับ ไอ้สองตัวนี้โดนล่ามไว้เพราะว่ามัน ดื้อครับ มันดื้อปล่อยไม่ได้ครับ ปล่อยแล้วมันโหดทันที นะครับอันนี้เขาเรียกสายตึงครับสายตึงต้องล่ามไว้ มีแค่สองตัวที่ต้องล่ามไว้นะครับ ปล่อยปุ๊บนี่วิ่งบวกทันทีครับ สิบลงสิบล้อมาไม่สนใจวิ่งบวกอย่างเดียวเลยนะดูแผลเลยครับ แผลครับซาดิส แกงซาดิสแผลตรงใบหน้าอันนี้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  อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ อุ้ยอันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
หวานเกินแล้ว
โอ้ย โอ้ยก็ใส่ตื่นแล้ว
มะม่วงอะไรครับ
น้ำตาลนี่ไม่ค่อยหวาน
โอ้ยก็ใส่ไปมั่งแล้ว
อันนี้มะม่วงอะไร
ใช่นั่นเป็นน้ำตาล
กินไม่หวาน
โชคอนันต์
ทราย
โชคอนันต์โชคอนันต์
ดูแลน้อยมันใส่
น้อยมาน้ำตาล
มันเป็นยังไง
อันนี้
ทราย
น้ำตาล
อะไรนะ
ใส่ไม่อร่อยไม่เข้ากัน
บาลัน
ปลาลั่น
ปลาลั่น
ใส่เยอะ
น้ำตาลนี่ไม่ค่อยหวานหรอก
กับไอ้น้ำพริกอะไรนะ
ตาลมะพร้าว
กะปิอูกะปิห่อ
กะปิ ใส่หอมใส่กะปิ
คลุก น้ำตาลให้
อะไรอีก
น้ำตาล
น้ำตาลอะไรน้ำตาลปี๊บ
น้ำปี๊บ
ไอ้นู่นอะไรนู่น อันนั้น
มะปราง
มะยมชิด ไม่ใช่มะยมห่าง นะครับ เรามีการพิถีพิถันในการที่จะขาย
อ้าวกินอวดกินอวด
กินอวด อร่อยไหมครับ
กินอวดกล้องอร่อยมากหวานมาก
หวานไหม หวาน
หวานมากเลย
นะครับ สำหรับชาวต่างชาตินะครับอยู่ต่างประเทศไม่ได้กินนะครับต้องอยู่เมืองไทยครับได้กินแน่นอนครับผลไม้แปลกๆมะยมชิด
หวาน
หวาน อันนี้มะม่วงเบาครับไม่มีมะม่วงหนัก มีแต่เบาๆชั่งแล้วไม่เคยถึงโลสักที
นัด 5 โลแล้วน่ะ ที่6 โลอุ้ยมา5 โล
นี่ มะม่วงโชคอนันต์ ของอร่อยของทุกคน จุกรูจุกรู
ไม่ต้องรีบถ่ายเลย
ตอนนี้ แม่บ้านกำลัง ดู YouTube อยู่ครับ
แม่หั่น <laughs> แม่หั่นหอมเลย
อันนี้เป็นทีมงาน
ที่ไอ้ต้าเอาลูกชิ้นมาแล้วนะ
ทำมะม่วงยำมะม่วงเบายำยำมะม่วงเบายังไงงง ขั้นตอนแรกก็คือล้างมะม่วงก่อนครับ แต่ว่ามะม่วงที่บ้าน ไม่มีฉีด
เอา
ยาฆ่าแมลงนะครับ
จานดิ
เป็นแบบธรรมชาติ
ตาลปี๊บ
แดง
นะครับแบบธรรมชาติเลยนะครับ แล้วเราก็เทน้ำทิ้งแบบธรรมชาติด้วย <laughs> เททิ้งกันตรงนี้แหละครับ
กินกันหลายคน
อันนี้ ล้างยาง
เฮ้ย
ของมะม่วง
หุ้ยข้าวคั่วไม่มีทำไงอ่ะ
นะครับ
คั่วดิคั่วตำแป๊บเดียวละมีเครื่องปั่น
ข้าวคั่วไม่มีแม่บอกว่าคั่วสดๆคั่วตอนนี้เลย
คั่วแล้วมีข้าวเหนียวว่าคั่วแป๊บเดียวละ
จัดไป
คือจะได้กินมันเนี่ย
คั่วปั่น มันจะนิ่มมันจะหอม มันลาบเนี่ย
อันนี้คือ
คั่วแล้วก็มาปั่น
หอมแดง
ยำ
หอมแดงมีประมาณ
ไม่ใช่
ก็ทำเหมือนน้ำปลาหวานนั่นเอง
6-7 หัว
แต่ใส่ข้าวคั่วน้ำปลาร้าด้วย
แต่ก็ควรปลาร้า
เป็นสูตรใหม่ครับ
ใส่คั่วแน่เลย
สูตรนี้คือจะกินได้ไม่ได้ลองดูวันนี้ครับว่าจะกินได้ไหมครับกีกี้อยู่ใกล้กับต้นกัญชานะครับ
คั่วเหอะ อุ้ยอร่อย
วันดีคืนดีก็กีกี้ก็ เลียใบต้นกัญชาคว้ามากินนะครับก็เพลินไปนะครับดูสิครับ ตาสีฟ้าเริ่มเคลิ้มแล้วนะครับนี่ครับต้นกัญชา ดุนะเราเนี่ยดูหน้าตาไม่ค่อยรับแขกเลยนะ อ้าว shake hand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  one more shake hand โอเค you speak English Okay you speak English very well อ้าว shake hand อีกฝั่งหนึ่งโอ้ it's the wonderful alright นับตังเป็นแม่ของมาเฟียนะครับ หั่นแล้วครับอันนี้คือมะม่วงเบานะครับหั่นเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวไปเลยครับ อันนั้นเป็นอะไรครับ หอ
หอมแดง
มแดงแล้วก็
พริกสด
พริกสดนี่เป็นพริกอะไร
พริก
พริกธรรมดาพริกกะเหรี่ยงพริกดอยชี้ฟ้าพริกอะไร
หอม
พริกหอมพริกหอมมันเป็นยังไงพ่อ มันหอมมันไม่นี่เหรอ
อืม
มันก็หอมไง
เอา งงเลย นี่ถึง
โอ้วานนี่แย่เลยเกือบตาย
ขั้นตอนอะไรแล้วครับเจ๊
ผสมแล้วเนี่ย
ผสมอะไร
ผสมเครื่องแล้ว
ใส่อะไรบ้างครับเครื่อง
ยกขอนไม้มันขึ้นรถมานู่นนะ
มีอะไรบ้างครับ
น้ำปลา ชูรส พริกสดกุ้งแห้ง
ปลาร้า
ยกหนักก็เจ็บในท้อง
แล้วก็ น้ำตาลปี๊บ
อุ้ยนี่ไง
ใช่หรือไม่
เห็นไหมเนี่ย
น้ำตาลปี๊บ
ใช่
อันนี้ตำอะไรครับ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
คนก็ยกไม่ขึ้น
อันนี้สูตรการทำข้าวคั่วนะครับเอาข้าวสารมาคั่ว
ไม่เหมือนกันนะ
ทำน้ำปลาหวาน
ตอนนี้เรามาชิมนะครับ มะม่วงเบา กับ ยำ สูตร กุ้งเต้น เต้นจนแห้งจนเป็นกุ้งแห้ง แล้วก็ปลาร้า
แม่ต้องเอาน้ำปลา น้ำตาลหอมหอมแดง
ทำไมไหม
สูตรผสมก็จะมี น้ำตาลปี๊บกุ้งแห้ง แล้วก็ ปลาร้า
หอมแดงข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ด้วยกันบอกว่าดิ
เดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันนะครับ
ไม่บอกให้ไปหยิบสับปะรดให้พ่อไม่หยิบเลย
นี่ครับ
ลูกใหญ่ให้ตำรวจสามลูก
วาย
อร่อย อร่อย รับรองแน่นอนโจเล่บอกว่าอร่อย
นี่ของพ่อไหมเนี่ย นี่ของพ่อใช่ไหมเนี่ย
อร่อยมากเลยฮะ